ลมหนาวพัดวอยๆ กลิ่นข้าวใหม่ก็ยังเป็นกลิ่นของข้าวน้ำนม บวกข้าวเม่าหอมยวนใจ ป๋าค้อนเริ่มตีน้ำใส่ตม อากาศหนาวเย็นเริ่มเข้ามา บ่งบอกถึงความเป็นฤดูหนาว รักษาสุขภาพกันค่ะ ออกกำลังกายบ้าง ขยับแขนขยับขา หลับตา สูดลมหายใจลึกๆ เพิ่มออกซิเจนให้เลือด ร่างกายกะสิสูบฉีด เพิ่มความเป็นหนุ่มเป็นสาวกันจ้า เป็นจั่งใดกันแน่น้อ วันที่ 1 ที่ผ่านมาพี่น้อง ที่ติดตามช่องยาย มีไผโชคดี มีไผโชคดีมีชัยแหน่ ยกมือบอกแหน่เด้อ ผู้ใดมีโชคใหญ่ ยายสิไปเยี่ยมแสดงความยินดีนำ ถึงหม่องถึงบ่อน ถึงสิมีโชคใหญ่โชคน้อย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ยายก็ขอแสดงความยินดีนำสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า สำหรับวันที่ 1 ที่ผ่านมาคือกันเป็นมื้อที่ดีสำหรับน้องแอ่มชลธิชาสาวน้อยมหัศจรรย์ เป็นอีกก้าวที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้โอกาสน้องแอ่มขึ้นเวที ครั้งนี้ถือว่าบอสโจเป็นทั้งเสือปืนไว เป็นทั้งผู้ให้โอกาส เป็นทั้งผู้บริหารที่มองเห็นแววสนับสนุนน้องแอ่ม และข้างฝ่ายน้องแอ่มก็เป็นฝ่ายที่ได้กำไรเห็นๆ ชัดเจน ได้ขึ้นเวทีใหญ่อย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้รับความเมตตาจากบอสโจ ได้รับการฝึกฝนจากเวทีใหญ่ ได้มีโอกาสพบปะพี่น้อง FC แฟนคลับ แม่ๆ ของนักร้องนักแสดงศิลปินพี่ๆ ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่สวยงาม สำหรับบอสโจที่มอบโอกาสให้น้องแอ่มในมุมมองของยายนะคะ หลังจากครั้งแรกที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้โอกาสน้องแอ่มขึ้นทำการแสดงเปิดโต และวันที่ 1 ที่ผ่านมา บอสโจเสือปืนไว ผู้บริหารหัวคิดกว้างไกล ก็ให้โอกาสน้องแอ่มร่วมงานเป็นครั้งที่ 2 อยู่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในไลฟ์สดกลุ่มปิดกับหมอลำสี่คณะ ซึ่งเป็นศิลปินหมอลำในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่างเช่นว่าแมวล่าพาเพลิน เพชรบึงกุย ฮาแดกดากบันเทิงศิลป์ เป็นต้น ซึ่งก็ได้สร้างความถูกอกถูกใจให้กับแฟนๆ FC หลายหลาย งานนี้บอกเลยว่าน้องแอ่มกำไรเห็นๆ ส่วนบอสโจแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ใจ FC แฟนคลับแม่ยกรู้สึกฮักบอสขึ้นอีกเต็มกะตาหมาก มีเงินเท่าใดจกเป็นจกพี่น้องแม่ยกข้อย ศิลปินสาวน้อยมหัศจรรย์เสียงแหบดีมีเสน่ห์ เป็นการรวมเสียงนักร้องศิลปินแนวหน้าไว้ในเส้นเสียงของน้องแอ้ม คือกันกับมีนักร้องหลายหลายคนอยู่ในโตน้องคนเดียว ฟังๆ ไปก็ออกไปทางสิริพร ห่าลางเทื่อก็ออกไปทางดอกอ้อ ฟังฟังไป เอ้า เสียงต่ายอรทัยก็มา คักกว่านั้นเด้อพี่น้อง เสียงเวียงนฤมลซึ่งเป็นไอดอลของน้องแอ้ม อยู่ติดโตเลย แฟนคลับหลายๆ คนว่าฟังเพลงแอ้มบ่เบื่อเลย คือจั่งได้ฟังนักร้องหลายๆ คนพร้อมกัน มหัศจรรย์ความสามารถหลายอีหลี สวรรค์ส่งลาวมาให้มีพรสวรรค์ทางนี้ ของจริงเช่นนี้แล มาติดตามกับคำสัญญาที่ชานุมาน สาวน้อยอายุ 17 ปี กับคำสัญญาที่ชานุมาน ตอนนี้พี่น้องเอ๋ย ทะลุยอดบักพร้าวยอดบักตาลพู้นละ วิวของลาวทะลุตอนนี้ 5 ล้านวิวไปแล้วพี่น้อง เพิ่นว่า เบิ่งแล้วบ่เป็นตากะเป็นตา เบิ่งแล้วเป็นตากะบ่เป็นตา ส่วนน้องแอ้มชลธิชา วัยรุ่นสมัยใหม่ วัยรุ่นสร้างตัว เป็นคนที่เป็นตาที่สุดของยุคนี้สมัยนี้ หลังจากที่ปล่อยเพลงไปในกระแสโซเชียลพี่น้อง ชั่วข้ามคืนชั่วกะพริบตาลง มืนตาขึ้นปุ๊บ กลายเป็นหนังคนละม้วน กลายเป็นหนังคนละเรื่อง จากเด็กสาวธรรมดาธรรมดาที่ครูสลาเมตตา จากสาวขี้ไห้ที่ครูสลาเอิ้นด้วยความเมตตาด้วยความฮัก แต่งเพลงให้ที่แสดงความเป็นตัวตนของแอ้มให้แอ้มได้ร้อง และชั่วข้ามคืนมหัศจรรย์นั้น น้องแอ้มขึ้นสู่เวทีศิลปินอย่างเต็มโต มีบ้านฮักน้องแอ้มขึ้นมาทันที มีเอฟซีแฟนคลับเป็นของเจ้าของ นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าความแน่นอนคือความบ่แน่นอน คือยายว่า จากเด็กสาวธรรมดาธรรมดากระพริบตาปริบปริบลืมตาขึ้นมา กลายเป็นสาวน้อยศิลปินดังคนรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง จากดวลเพลงชิงทุน 21 สมัย ในนามของแอ้มชลธิชา ชานุมาน อำนาจเจริญ หลาย ฝึกให้บ่อย ซ้อมให้บ่อย สี่ย่างก้างเท้าทางเดิน สิรู้ท่าทางอันสง่างาม องอาจหรืออ่อนแอนอรชร ว่าด้วยเรื่องรองเท้าส้นสูงเนาะพี่น้อง เป็นสิ่งจำเป็นอยู่เด้ เพราะการสวมรองเท้าส้นสูงคือการเพิ่มความสูงให้คนสวย เพิ่มความสวย เพิ่มความมีสง่าราศี อีหล่าแอ้มต้องซ้อมใส่ดู๋ๆ ซ้อมใส่ส้นสูงย่างอยู่บ้านเฮา ใส่ซ้อมทุกมื้อจนสามารถใส่แล่นได้พู้นล่ะยายว่า ใส่แล้วเต้นหมดคืนคือจั่งพี่ๆ แดนเซอร์นี่ยายว่ามันจั่งสุดยอด ต่อไปบนเวทีน้องแอ้มกะสิเฉิดฉายสูงเปรียวเพรียวลมเด้ออีหล่าเด้อ ส่วนคำสัญญาที่ชานุมานครูเพลงคนดังเรียงร้อยถ้อยคำเฮ็ดให้มนต์ขลังของชานุมานนี่เกิดขึ้น เพลงนี้เป็นเพลงเปิดโตน้องแอมได้เป็นอย่างดี และด้วยเสียงของน้องแอมที่มีลีลาการถ่ายทอดเพลงออกมาแบบเศร้าๆ จั่งส่งผลให้คำสัญญาที่ชานุมานเป็นเพลงดัง เป็นเพลงที่ร้องไปแล้วพลุแตกฮิตติดชาร์ตติดอันดับมาแรง ยายนี่กดหัวใจให้แอมเลยเด้นี่ สำหรับความเคลื่อนไหวของบอสโจ ยมนินทร์ ยายขอแสดงความยินดีนำเด้อ สำหรับการขยายเขตขยายอาณาจักรให้กว้างใหญ่ไพศาลออกไปอีก นี่ล่ะพี่น้อง สมยายย้อง ลาวอีหลีเด้พ่อใหญ่อันนี้ ลาวเก่งคัก เสือปืนไวบ่มีไผเกิน พลิกฟื้นวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงจากหายใจริบหรี่มาหายใจได้เต็มปอด แถมมีการบริหารงานแบบคนรุ่นใหม่ไฟแรง จากมื้อนั้นมาถึงมื้อนี้ บอสโจพาวงหมอลำยืนบนเวทีอย่างสง่างาม เป็นหมอลำแถวหน้าอย่างภาคภูมิใจ ก็แสดงความดีใจนำเด้อจ้าบอส กับที่ดิน 7 ไร่ ที่ดินข้างอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอารถนอนแลกที่ดิน ป๊าด ความคิดเจ้าสุดยอด มีที่ดินมีแต่สิดีไปหน้า ที่ดินกว้างๆ เฮ็ดอีหยังก็ได้ จัดคอนเสิร์ตก็ยังได้ 7 ไร่บ่น้อยเด้ รองรับคนได้เป็นหมื่น สุดยอดบอสก็คือเจ้านี่ล่ะ บอสโจ ยายขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ยินดีกับบอสคนเก่ง เก่งในทุกๆเรื่อง ยินดีที่เจ้าให้โอกาสน้องแอมขึ้นเวทีฝึกร้อง ฝึกซ้อม ฝึกรำ ให้โอกาสน้องได้แก่นเวที ชินเวที เจ้ามันเสือปืนไว ยายยอมรับอีหลี เอาเป็นว่าขอชื่นชมจากใจจริง ส่วนน้องแอมประสบการณ์ดีๆ จั่งซี้เก็บเกี่ยวเอาเด้ออีหล่า จากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เก็บเอาหลายๆ เก็บใส่กะต่า เก็บใส่กระบุง เวทีใหญ่มีแนวให้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่าง ถือเป็นประสบการณ์ที่ดี ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคน ให้เปล่งประกายในแวดวงศิลปินต่อไปและต่อไปจ้า